รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครมีความโสดเรามีความสนุก เพลงฮิตติดชาร์ต มาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนะฮะคุณผู้ชมก็อยู่กับผม วี เจ โกซ่าเศรษฐภูสินสิริโสนะครับอ่ะวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะเช่นเคยนะครับหลายๆคนก็อาจจะแปลกตาว่าวันนี้ทำไมผมมาคนเดียวนะครับแน่นอนครับพิธีกรสาวเรายังไม่มาฮะได้ข่าวว่าบินไปไกลถึงประเทศจีนนะตอนนี้หลงทางอยู่ยังกลับมาไม่ทันนะฮะ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยนะครับความสนุกสนานนะครับก็ขออ่าคุณผู้ชมก็ยังอยู่กับผมนะฮะในรายการธนบุรีวาไรตี้นะครับสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาได้นะฮะทาง สี่ แปดตองหนึ่งสองห้า นะครับเน้นย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ สี่ แปดตองหนึ่งสองห้า นะครับอยากจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาทักทายนะครับกับผมได้เลยนะครับอยากจะทักทายว่าเอ้ย วีเจวันนี้ทำไมแต่งตัวหล่อจังอะไรแบบนี้ก็ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะก็คุณผู้ชมก็สามารถติดตามรายการของเราได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ธนบุรี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ สแลช ที วี นะครับ ทีวีออนไลน์ของเราสามารถติดตามได้นะฮะทุกช่วงเวลาสำหรับวันนี้นะฮะรายการธนบุรีวาไรตี้ก็เช่นเคยนะครับณที่แห่งนี้นะครับก็จะมีศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับที่จะแวะนะฮะหมุนเวียนมาเยี่ยมเยียนรายการของเราตลอดเวลานะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยนะฮะศิลปินของเรานะฮะเตรียมตัวมาไกลนะครับผมนะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับกับหนุ่มสง่าวนารักษ์ครับผม อ่าสวัสดีคร
สวัสดีพี่วี
ับ วันนี้แต่งตัวครับผมนะครับก่อนอื่นนะฮะให้แนะนำตัวแฟนๆรายการที่ชมรายการของเราอยู่ตอนนี้นิดนึงครับ
เจโก้ สวัสดี สวัสดีครับผมนักร้องบ้านนาสง่าวนารักษ์นะครับวันนี้เดินทางมาจากจังหวัดยโสธรครับมาฝากอัลบั้มชุดแรกชุดที่หนึ่งหยุดหายใจอ้ายคงลืมครับ
อ่านะครับผมวันนี้รู้สึกไงบ้างครับที่มาเยี่ยมเยียนรายการของเรา
รู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มใจมากครับที่มาพบพี่ๆทีมงานที่น่ารักมากครับ
ครับผม
ครับผม
เดินทางมาไกลเลยนะฮะประมาณกี่ร้อยโลครับจากที่นู่นมานี่
ก็จากยโสธรมาถึงกรุงเทพก็ประมาณห้าร้อยกว่ามาถึงที่นี่ก็เกือบน่าจะหกร้อยกว่ากิโลได้ครับ
อ่าหกร้อยกิโลนะครับนะเพื่อที่จะมาฝากผลงานกับรายการของเรานะครับน่ารักมากๆเลยนะครับเพราะว่าจังหวัดยโสนี่ก็มีซุปตานี่หลายคนอย่างเช่นพี่หม่ำ
พี่หม่ำจ๊กมกพี่ไผ่พงศธรพี่มนแคนแก่นคูน
จกมก ฮะ ฮะ ครับผม
ครับผม
อ่า
ก็หลายๆท่าน
ครับผมนะฮะก่อนอื่นต้องถามเลยนะครับว่าสง่าวนารักษ์นี่เป็นชื่อจริงหรือเปล่าครับ
ก็ชื่อจริงชื่อนายสง่าเวรุวนารักษ์ครับแต่ว่าตัดเวรุออกก็เป็นชื่อศิลปินฉายาก็นักร้องบ้านนาสง่าวนารักษ์ครับผม
อ๋อ อ๋อ นะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยต้องถามก่อนเลยนะครับว่าเข้าเข้ามาเป็นสู่เส้นทางนักร้องได้ยังไงเอ่ย
ครับแต่ก่อนสง่าชอบเดินสายประกวดร้องเพลงครับแล้ว ก่อน เรียนจบครับก็ได้มีความตั้งใจว่าอยากจะมีอัลบั้มเป็นของตัวเอง
ครับ
ครับก็ได้สะสมเก็บรวบรวมผลงานเพลง
ฮะ
ก็ได้มา มีอัลบั้มชุดแรกชุดที่หนึ่ง
ฮะ
หยุดหายใจอ้ายคงลืมครับ
ครับผมอ่าสำหรับซิงเกิลนี้อ่าได้ใครมาแต่งเพลงให้เอ่ย
ก็มีหลายๆท่านครับคนที่หนึ่งคืออาจารย์บวรศักดิ์เวรุวนารักษ์
ครับ ครับ
แล้วก็อาจารย์ วรพงษ์สุโภ
ครับ
แล้วก็อาจารย์แดนสุรภูมิรวมถึงท่านอาจารย์พนุวัฒน์เหล่างามที่เสียชีวิตไป
ฮะ ครับผม
ครับผม
อ่าสำหรับซิงเกิลนี้มีสง่ามีส่วนร่วมยังไงบ้างครับ
ก็ซิงเกิล อัลบั้มชุดแรกสง่าถ่ายถ่าย เอ็ม วี ไปเรียบร้อยครับสองผลงานเพลงก็มีเพลงหนึ่งบ่เลิกอ้ายเจ็บแต่ตายคักๆได้
ครับผม ครับ
ร่วมทำ เอ็ม วี Music เพลงนี้ด้วยแสดงเป็นตัวประกอบด้วยครับ
ครับผมนะฮะอ่าหยุดหายใจอ้ายคงสิลืมเนี่ยเนื้อหาประมาณไหนครับ
ก็คือ หนุ่มสาวเนี่ยคือคบกันมานานแล้วทีนี้ฝ่ายหญิงเนี่ย
ฮะ
ตีจากออก ฝ่ายชายใช่ไหมครับแล้วก็ฝ่ายชายก็รู้สึกเสียใจมากจนทำยังไงก็ไม่รู้ครับก็คือ
ครับ
กินเหล้าทั้งวันคือคิดถึงแต่
ฮะ
คนรักของเรา
ครับผม
คือพูดได้ง่ายคือหยุดหายใจเมื่อไหร่นู่นแหละครับถึงจะลืมเขาได้
ครับผมนะฮะ
ประมาณนี้ครับ
ถ้าหยุดหายใจเมื่อไหร่ก็คงจะตายแน่นอน <laughs>
ใช่ครับ
นะครับผมกับเพลงนี้เนี่ยนะฮะเพราะเลยทีเดียวนะฮะแต่ถ้าพูดถึงนี่อยากจะฟังเสียงสดๆของสง่าเพลงนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
อ่าเอาแบบท่อนฮุกเลยนะฮะ
ครับ เปิดเพลงดังๆฟังแล้วเพื่อหายคิดฮอด เพื่อลืมคนเคยกอดดับให้มอดความหาความหวัง เพื่อนบอกให้หาคนมาแทนตำแหน่งแฟนว่าง เศษหักยังตกค้างใจบอกว่ายังบ่อยากมีภัย อาการเจ็บหนักจากการอกหักยังบ่บรรเทา ห้องผ่านสายลมความเหงา ส่งไปหาเจ้าแทนการเว้าสาย บอกว่าอายคนนี้ยังหาวิธีลืมเจ้าบ่ได้ ปิดทำการหายใจเมื่อใด อาจลืมเจ้าได้อยู่ดอกชาตินี้หยุดทำการหายใจเมื่อใดอาจลืมเจ้าได้อยู่ดอกชาตินี้
โอ้โห สุดยอดมากครับผมนะสำหรับเพลงนี้นะครับผม ถ้าพูดถึงนี่นะฮะดนตรีในซิงเกิลนี้นี่จะเป็นแนวไหนเอ่ย
แนวลูกทุ่งเพื่อชีวิตแล้วก็มีจังหวะโจ๊ะโจ๊ะสามช่าเป็นหมอลำด้วยครับ
ครับผมนะฮะอ่าปกตินี่เป็นเป็นคนที่ชื่นชอบแนวลูกทุ่ง
ในเพลงลูกทุ่งครับชื่นชอบ
มอ
เพลงลูกทุ่งศิลปินที่ชื่นชอบที่สุดคือพี่ก๊อตจักรพันธ์ครับผม
อืมนะครับผมเริ่มการที่ว่าเริ่มการร้องเพลงนี่เริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่เอ่ย
อายุสิบห้าปีครับอยู่ชั้นมสาม
สิบห้าปี
ครับผม
อ๋อตอนนั้นนี่เริ่มหัดร้องเลยใช่ไหมครับ
ครับผมเริ่มหัดร้องแล้วก็เดินสายประกวดร้องเพลงชอบเดินสายประกวดร้องเพลงด้วยครับ
จากการที่เราเนี่ยประกวดร้องเพลงมาหลายวิธีแล้วเนี่ยนะครับแล้วผันตัวเองมาเป็นศิลปินเนี่ยความแตกต่างแยกอ่าความยากง่ายเนี่ยเป็นยังไงครับผม
แตกต่างกันครับคือแต่ก่อนประกวดร้องเพลงก็คือประกวดที่ไหนก็ประกวดได้ใช่ไหมครับแต่พอมาทำอัลบั้มเนี่ย คือส่วนที่ยากก็คือเรา ต้องโปรโมทเอง
ครับผม
ครับต้องใช้เวลาต้องแบ่งเวลาไปโปรโมทตามจังหวัดตามสถานีครับผม
ครับผมนะฮะ จากการที่ว่ากว่าที่จะมาทำซิงเกิลนี้เนี่ยนะฮะระยะการเตรียมตัวนี่นานไหมครับ
ก็อัลบั้มชุดนี้เตรียมตัวเก้าปีเศษๆครับ
โอ้โห นานพอสมควรนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผมนะฮะ แล้วถ้าพูดถึงเนี่ย หลังจากที่เราปล่อยซิงเกิลนี้ไปหยุดหายใจไอ้คงสิลืมเนี่ยนะฮะกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกกระแสตอบรับก็ดีพอสมควรครับ
ครับผม
หลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดครับผม
ฮะ
แล้วก็เพิ่งได้ทำ เอ็ม วี Music หยุดหายใจไอ้คงลืมปล่อยไปที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ครับผม
อ่าเพลงนี้เนี่ยนะฮะไปถ่ายทำที่ไหนเอ่ย
ถ่ายทำที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ
อื
ครับคือบทเพลงนี้ปล่อยทำ
ม
ออกมาจากชีวิตจริงของท่านอาจารย์ที่เสียไป
อ๋อนะครับผมเอาละฮะคุณผู้ชมนะครับเวลาของเราเนี่ยยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับก็สามารถที่จะส่ง
ครับผม
เอส เอ็ม เอส นะมาทักทายนะฮะกับศิลปินหนุ่มของเราได้นะฮะทาง สี่แปด สองหนึ่งสองห้า นะครับเอาเป็นว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักเบรกกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าอยู่กับเราสองคนในรายการธนบุรีวาไรตี้ครับผ
สวัสดีครับ
ม
ทั้งปีเลย
ทั้งปี ทั้งปี ตลอดเวอะ
ทั้งปีอ่ะ จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ หนึ่ง คลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอ ห้า โปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระเก้าวัดนมัสการเก้ามงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่
เอาละครับกลับมาอยู่ด้วยกันนะกับผมวิเจโกซ่าพร้อมกับรายการธนบุรีวาไรตี้นะครับเอาละฮะคุณผู้ชมฮะถ้าอยากจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาทักทายกับเราสองคนนะครับห้าสี่แปดต้องหนึ่งสองห้านะฮะอ่าตอนนี้นะครับเรามาคุยกันต่อเลยนะฮะสำหรับในช่วงที่แล้วเราก็คุยในส่วนของอีกหนึ่งเพลงแต่ยังมีอีกหนึ่งเพลงเนี่ยที่ผมเนี่ยฟังแล้วผมชอบและโดนมากเลยนั่นคือบ่เลือกอ้ายเจ็บแป๊ะตายคักๆนะครับไม่รู้ว่าผมออกสำเนียงเหมือนหรือเปล่านะฮะ <laughs> เพลงนี้เนี่ยนะครับผมได้ใครมาเป็นอ่าได้ใครมาแต่งเพลงนี้ให้เอ่ย
อ่าบทเพลงนี้บทประพันธ์ของท่านอาจารย์พานุวัฒน์เหล่างามครับอดีตคุณครูไร่ใต้ประชาคมจังหวัดอุบลราชธานีครับท่านได้เสียชีวิตไปแล้วครับ
อืมนะครับผมเพลงนี้เนี่ยนะครับความหมายประมาณไหนฮะ
ความหมายคือ อกหักจาก แฟนเหมือนกันครับแต่ว่า
ครับผม
คือถ้าไม่เลือกพี่เนี่ยก็คงจะเก็บปางตายประมาณเนี้ยครับคล้ายๆกับื
อ ม
เพลงแรกที่ที่ร้องไป
ครับผม
หยุดหายใจไอ้คงลืมครับ
อืม
ครับ
แล้วเพลงนี้เนี่ยจะแตกต่างจากเพลงที่แล้วมากน้อยแค่ไหน
คือแตกต่างคือจังหวะทำนองครับทำนองจะแตกต่างกันนิดนึง
อืม
ครับ เพลงแรกเนี่ยเป็นลูกทุ่งเศร้าแต่ว่าเพลงเพลงที่สองจะเป็นจังหวะออกลูกทุ่งเพื่อชีวิตนิดนึงครับ
อ่ะถ้าพูดขนาดนี้ผมเชื่อได้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะฟังเพลงนี้เหมือนกันว่าจะเพราะอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมหรือเปล่าเนี่ยนะฮะต้องให้เจ้าของเพลงเนี่ยลองร้องให้ฟังดู
ครับเดี๋ยว
ครับผม
ขึ้นต้นเลยนะครับ
ครับผม
ความอกหักเข้าใกล้ หัวใจอายทุกขณะ เมื่อได้รู้ว่าในใจเจ้ามีเขาอีกคน อายได้ข่าวว่าเขา มีโปรโมชั่นล่อใจหลายล้น หักที่เคยเข้มข้น เริ่มสีมนออกสีจางจาง ครับผม
โอ้โห เสียงนี่แบบว่าสุดยอดมากเลยนะครับผมนะฮะผมฟังนี่ผมเคลิ้มไปด้วยเลยนะครับผมสำหรับเพลงนี้เนี่ยนะครับผมในในตอนที่เข้าห้องอัดเนี่ย ใช้เวลา นานไหมครับ
เวลาใช้ในอัดผลงานเพลงนี้ครับก็นับได้ว่าเกือบชั่วโมงหนึ่งครับ
โอ้โห
ครับมีอาจารย์เป้ชวลิตคืออาจารย์คนที่ทำดนตรีแล้วก็ เป็นควบคุมร้องเพลง
ครับผม
ครับผมที่แรกก็นัดอาจารย์ผู้แต่งเพลงแหละครับมาวันที่สามเมษาแต่ว่า
อ่า
ท่านได้เสียชีวิตวันที่หนึ่งเมษายน
อ๋อที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ก็เลยไม่ใช่ครับก็เลย อาจารย์ ที่บันทึกเสียงแกคุมร้องก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับเพลงนี้
ครับ อืมนะครับผมจากวันนั้น มาถึงวันนี้เนี่ยนะครับผมสง่าอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษครับ
คืออยากขอบคุณท่านอาจารย์พนุวัฒน์เหล่างามครับคนที่เสียชีวิตไปคือท่านได้นำผลงานเพลงเพราะๆให้สง่ามาร้องก็อยากขอบพระคุณท่านมากๆครับถึงท่านจะไม่อยู่แต่ว่าสง่าก็ ตั้งใจแล้วก็จะทำผลงานเพลงของท่านให้ดีที่สุดที่เราเคยตั้งใจได้พูดกันคุยกันไว้ครับ
ครับผมนะฮะตอนนี้เนี่ยมี เอ็ม วี ถึงสองเพลงนะครับ
ครับ
และตอนนี้เนี่ยปล่อยซิงเกิลในอัลบั้มนี้เนี่ยปล่อยไปกี่เพลงแล้วฮะ
รู้สึกว่าปล่อยไป สามสี่ เพลงแล้วครับแต่ว่าเพลงที่เชียร์ตอนนี้ก็คือบ่เลิกอายเจ็บไปตายคักคัก
ครับผม ครับผมมีเพลงอะไรบ้างฮะที่ปล่อยไป
ครับ มีผลงานเพลง ในอัลบั้มชุดนี้ก็หยุดหายใจอ้ายคงลืม
ครับผม
ยืนเศร้าเมื่อเขาแต่ง
ฮะ
ประกาศขายหัวใจแล้วก็
ครับผม
คนจนความหล่อรวมถึงผลงานเพลงสายฝนปนกับความเคลื่อนฮอด
ครับผมนะฮะคาดว่าอัลบั้มนี้เนี่ยจะเต็มเมื่อไหร่เอ่ย
ครับผม คืออัลบั้มนี้เต็มเรียบร้อยแล้วครับ
เต็มแล้วเหรอฮะโอ้โหนะครับผมเพียงแต่ว่า
ใช่ครับ
เอ็ม วี ตอนนี้ถ่ายทำแค่
เพิ่งได้สองเพลงครับผม
สองเพลงนะครับผมนะฮะเพลงที่เหลือเนี่ยถ้าขาดพระเอกมิวสิกนี่ก็มาหาแถวๆนี้ได้นะฮะ
ได้ตัวแล้วครับเพลง เพลงคนจนความหล่อครับเพลงที่สามกำลังจะทำครับผม
อ๋อนะครับผมอ่าสองเพลงนี้เนี่ยไปถ่าย เอ็ม วี ที่เดียวกันไหมครับ
ที่เดียวกันครับที่จังหวัดอุบลราชธานีครับคืออยากจะถ่ายตรงคือให้เข้ากับคอนเซ็ปต์คนที่แต่งเพลงด้วยท่านอาจารย์ก็เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี
อื ม ครับ อืม ครับผมนะฮะอ่าบรรยากาศเป็นไงบ้างครับพอเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับผม รู้สึกว่าเพลงบทเลือกอ้ายเจ็บไปแต่คักเนี่ย บรรยากาศการถ่ายทำคือเป็นกันเองครับกับทีมงานแต่ว่าบทเพลงหยุดหายใจอ้ายคงลืมนี้เป็นเป็นเพลงที่เป็นวันที่แบบ
ครับ
วันที่จะก่อนจะถ่ายอ่ะ
ฮะ
ผมก็เกือบหยุดหายใจไปจริงเพราะว่าวันนั้นรู้สึกว่าอากาศหนาวครับจำได้คือวันที่
ครับผม
ยี่สิบห้า ธันวาคม
ครับผม
วันนั้นอากาศหนาวมากคือผม คือเป็นยังไงไม่รู้อ่ะคือเกือบหยุดหายใจไปจริงๆก่อนจะถ่ายเอ็มวีเพลงนี้ใช่ครับก็นั่นแหละครับ
ฮะ <laughs> เกือบจะเหมือนในมิวสิกว่างนะฮะ อืม ครับผมนะฮะ แล้วนางเอกโอ้โห เอ็ม วี นี้ได้มาแต่ไรมา
รู้สึกว่าอาจารย์ทำทีมงานคือเพลงบทเลิกอ้ายเจ็บไปตายครับเนี่ยอาจารย์ตุ่นครับอาจารย์ตุ่นเป็นคนสรรหามาคือน้องน้องเมย์
ครับผม ครับ ครับ
เรียนอยู่ราชภัฏอุบลราชธานีปีหนึ่งครับผม
ครับผม สำหรับเส้นเรื่องนี้ใครเป็นคนคิดเอ่ย
อาอาจารย์คนที่ถ่ายทำถ่ายเอ็ม
ครับ
วี เลยครับเขียนบทกันแล้วก็เพลงบทเลิกอ้ายเจ็บไปตายคักๆเนี่ยคือรวมรวมความคิดกันเขียนบทกันแล้วก็ถ่าย
อื ม ครับผม
ถ่ายวันเดียวแล้วก็ตัดต่อวันเดียวเสร็จแล้วเพลงนี้
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับอยากจะรู้ว่า
ครับ
เอ็ม วี เนี่ยสวยขนาดไหนเนี่ยอันนี้เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยสามารถติดตามได้ทาง YouTube ไหมฮะ
ทาง YouTube ได้ครับพิมพ์
นะครับผม
ชื่อสง่า วนารักษ์ก็ได้หรือไม่ก็พิมพ์ชื่อเพลงบทเลิกอ้ายเจ็บไปตายคักๆแล้วก็มีอีกเพลงคือหยุดหายใจอ้ายคงลืมครับ
ครับผม ครับผม
ครับ
เอาละว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปพักเบรกกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเนี่ยยังอยู่กับเราสองคนนะครับคุณผู้ชมนะฮะอย่าอยู่เฉยๆนะครับผมส่ง เอส เอส มาทักทายกันหน่อยเถอะนะนะครับทาง สี่แปดตองหนึ่งสองห้า นะครับเอาเป็นว่าช่วงนี้นะครับเราไปพักเบรกกันสักครู่ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ หรือที่เรียกกันว่ามหาชัยนะคะ จุดนี้เรียกว่าเขื่อนเจ้าพ่อหลักเมืองเทศบาลสมุทรสาครนะคะ ส่วนฝั่งนู้นจะเรียกว่าท่าฉลอมค่ะ
หลอก เธอหลอกฉันมาตลอดเลยใช่ไหม เธอกำลังปิดบังในสิ่งที่ฉันไม่รู้ในสิ่งที่ฉันไม่เห็น และกำลังปิดบังอีกคนที่เขาไม่รู้ อะไร ได้โปรด บอกกับฉันมาตามตรงเลยได้ไหม ว่าที่จริงแล้วเขาก็เป็นคนที่เธอยังรักยังคงเป็นคนรักของเธออยู่หากเธอรักเขาอยู่แล้วเธอมาบอกรักฉันเพื่ออะไร เมื่อเธอยังมีเขา มาหลอกฉันทำไม รู้สึกดีใช่ไหม ที่ได้ทำร้ายใจของคนที่มันหลงเชื่อเธอให้เธอไปจนหมดใจ หากเขารู้เขาคงต้องเจ็บและเจ็บไม่น้อยกว่าฉัน ได้โปรด บอกกับฉันมาตามตรงเลยได้ไหม ว่าที่จริงแล้วเขาก็เป็นคนที่เธอยังรักยังคงเป็นคนรักของเธออยู่หากเธอรักเขาอยู่แล้วเธอมาบอกรักฉันเพื่ออะไร เมื่อเธอยังมีเขา มาหลอกฉันทำไม รู้สึกดีใช่ไหม ที่ได้ทำร้ายใจของคนที่มันหลงเชื่อเธอให้เธอไปจนหมดใจ หากเขารู้เขาคงต้องเจ็บและเจ็บไม่น้อยกว่าฉัน เธออย่าหวังว่าเธอจะได้ใจหากฉันรู้ว่าเธอมีใครอยู่แล้วฉันคงไม่รักเธอ เมื่อเธอยังมีเขา มาหลอกฉันทำไม รู้สึกดีใช่ไหม ที่ได้ทำร้ายใจของคนที่มันหลงเชื่อเธอให้เธอไปจนหมดใจ หากเขารู้เขาคงต้องเจ็บและเจ็บไม่น้อยกว่าฉัน เธออย่าหวังว่าเธอจะได้ใจหากฉันรู้ว่าเธอมีใครอยู่แล้วฉันคงไม่รักเธอ หากฉันรู้ว่าเธอมีใครอยู่แล้ว ฉันคงไม่รักเธอ
กล้าคิดได้แค่นี้ก็เรื่องของกล้าเหอะ
เมื่อเธอยังมีเขา มาหลอกฉันทำไม รู้สึกดีใช่ไหม ที่ได้ทำร้ายใจของคนที่มันหลงเชื่อเธอให้เธอไปจนหมดใจ หากเขารู้เขาคงต้องเจ็บและเจ็บไม่น้อยกว่าฉัน เธออย่าหวังว่าเธอจะได้ใจหากฉันรู้ว่าเธอมีใครอยู่แล้วฉันคงไม่รักเธอ
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ หนึ่ง คลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
โหลดเลย